อีกวัดหนึ่งนะคะที่ร่วมกิจกรรมในเทศกาลกินเจทุกปี ปีนี้ก็มีการจัดพิธีบูชาข้าวพระพุทธ เพื่อนำไปถวายแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า รวมไปถึงยังมีการจัดกิจกรรมสวดมนต์ภายในวัดทุกค่ำคืนอีกด้วยค่ะ โดยที่วัดถาวรวรารามนะคะ บนถนนสุประสานรังสรรค์ในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ วัดนี้ถือเป็นวัดจีนเก่าแก่ดั้งเดิมนะคะ ที่ชาวไทยเชื้อสายจีน จะต้องไปร่วมพิธีบูชาข้าวพระพุทธนะคะ ที่ถือเป็นการกระทำติดต่อกันมาอย่างยาวนาน โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลกินเจนะคะ ก็จะมีพิธีกรรมที่สำคัญตลอดเวลา 9 วัน 9 คืนที่นี่ สำหรับการบูชาข้าวพระพุทธ หรือการบูชาข้าวแก่พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น เป็นขนบธรรมเนียมประเพณีที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน หากใครที่มีโอกาสบูชาข้าวพระพุทธ ถือว่าจะได้รับบุญกุศลเป็นอย่างมาก สำหรับข้าวถวายพระพุทธที่จัดลงในถาดก็จะประกอบด้วยข้าวกับข้าวอาหารเจ น้ำชา เครื่องกระดาษเงินกระดาษทอง แล้วก็ผลไม้ต่างๆ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นผลไม้นะคะที่มีชื่อและความหมายเป็นมงคล อย่างเช่นส้มทอง กล้วยหอม แอปเปิล แก้วมังกร สาลี่ และองุ่นแดงเป็นต้นค่ะ จากนั้นก็จะนำไปถวายแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ประกอบด้วยพระโพธิสัตว์กวนอิม องค์กิวอ้วงอุโจ และก็เหล่าเทพเจ้าต่างๆ นอกจากนี้นะคะ ส่วนพิธีกรรมในช่วงกลางคืนของทุกคืนทางวัดก็จะจัดพิธีเวียนเทียนทักษิณาวัตร การสาธยายพระสูตร และในคืนวันที่ 3 วันที่ 6 และวันที่ 9 ของเทศกาลถือศีลกินเจ จะมีพิธีสาธยายพระสูตรบูชาดาวนพเคราะห์ ส่วนวันที่ 7 ของเทศกาลถือศีลกินเจ จะมีพิธีลอยกระทง เพื่อเชิญวิญญาณมารับบุญกุศลในเทศกาลถือศีลกินเจ และต่อมาในวันที่ 8 ก็จะจัดให้มีพิธีทิ้งกระจาดไทยทาน เพื่ออุทิศส่วนกุศลแด่ดวงวิญญาณที่ล่วงลับ และวันสุดท้ายของการถือศีลกินเจ ก็จะมีพิธีส่งเจ้า ซึ่งปีนี้นะคะจะตรงกับวันที่ 5 ตุลาคม 2565 ในเวลา 9 โมงเช้าค่ะ ซึ่งทางวัดเองนะคะก็บอกว่าก็มีการเชิญชวนให้ชาวพุทธรวมไปถึงผู้ที่จะร่วมกิจกรรมในการถือศีลกินเจ ก็ให้ร่วมการปฏิบัติตลอด 9 วัน 9 คืนนี้นะคะ เพื่อเป็นการงดเว้นเนื้อสัตว์ และก็สั่งสมทานบารมีในช่วงเทศกาลถือศีลกินเจปีนี้ค่ะ